สวัสดีค่ะ วันนี้เซลเอ็มพาชมรถตู้หน้ายาวนะคะ คันนี้พิเศษเลยเกียร์ออโต้เลขไมล์น้อยๆเลยนะคะ พาชมรถตู้ Commuter หน้ายาวปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เครื่อง สองจุดแปด เกียร์ออโต้เลยนะคะ มีรอยนิดหน่อยตรงนี้นะคะ กันชนด้านหน้า เจ้าหน้าที่เราวงไว้นะคะ คือตรงนี้เนี่ยเก็บเคลมให้ค่ะ ไม่พูดเยอะเราไปดูข้างในเลยนะคะ รุ่นนี้เบาะพิเศษเลย วี ไอ พี ใหญ่ๆเลยนะคะ เป็นเบาะสามแถวแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าจะเป็นสอง ด้านหลังเป็นสามและสี่นะคะ แอร์เดิมๆนะคะ ไม่ใช่แอร์ไมโครบัสนะคะ โอ้อยากได้แอร์ไมโครบัส ลูกค้าบอกเซเอ็มแอร์ไมโครบัสไหม ต้องขออภัยไม่ใช่นะคะ แต่ก็บุกมาอย่างดีเลย อ่ะ ไปหลังคาเลย ไม่พูดเยอะ ร่องประตูสวยงาม อ๋อ มีตรงนี้นะคะ ชายล่าง โอเค ร่องประตูนะคะ โอเค ท้ายค่ะ มีเก็บงานตรงนี้นะคะ กันชนท้าย พิพัฒน์พงษ์นะคะ แล้วก็ด้านหลัง อันนี้เป็นพื้นกระดุมนะคะ อันนี้ถอดออกนะคะ เก็บงาน เอ่อ เดี๋ยวน้องต้องล้างนะคะ ก็เลยเก็บออกมาม้วนไว้ตรงนี้นะคะ ไปให้ไปหมด ตัวถังสวยงาม ยางค่ะ เป็นของโยโกฮาม่าสัปดาห์ที่สองปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เลขไมล์ว้าวเลยนะคะ เลขไมล์ว้าวจริงๆ คันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่ร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน ค่ะ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคาเต็มนะคะ คันนี้ในไฟล์ราคาของเรานะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน แต่จัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เดือนสิงหาคมราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ อยากให้ลูกค้าเข้ามาชมรถกันก่อนนะคะ มีริ้วรอยก็มีกันชนด้านหน้ากันชนด้านหลังนะคะ แล้วก็ตัวถังฝั่งขวาฝั่งซ้ายนิดนึง ที่เห็นนะคะ ฝั่งซ้าย เซลล์พาชมเครื่องกันนิดนึง เพราะว่าดูแล้วหน้าเดิมสวยเลย หน้าเดิมนะคะ ฝาฝา ฝาเดิม ฝาเดิม คานเดิม ชมรถได้ที่ อาร์ ดี ดี Car Center สาขาบางนานะคะ ติดกับ bitec bangna ราคาพิเศษวันนี้เลยนะคะ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ นี่ค่ะ ริ้วรอยนี้เก็บให้ โอเคค่ะ รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ เกียร์ออโต้ด้วยลูกค้ามองหารถเกียร์ออโต้เชิญด้านนี้เลย เลขไมล์แท้นะคะ การันตีเลขไมล์แท้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น ค่ะ สนใจก็กริ้งกลางหาเซลเอ็มได้นะคะ วันนี้เซลเอ็มขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ